สวัสดีครับ พาพี่น้องมาใส่อุปกรณ์ใหม่ มาเทสอุปกรณ์ครับผม หนังกระติกกิน หนังสติ๊กจีน ลูกดอกลอก โตกันมือครับผม มาเบิ่งว่าสิยิงถือบ่ เทสเทสครับผมบ่เคยยิงเทียดอก ครับ อ่า น้ำคุณครับผมน้ำคุณ ไปเบื้องหมายไหม ผมมาเบิ่งกันครับ บ่ถือบ่ถือ บ่ถือเอาไหม โดนแล้วครับผม โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนแล้วแล้วครับผม ปลากระบอกครับผม โอ้ผมมี มืออันนี้จับเลยพี่น้อง เนี่ย เห็นปะ โอ้ ลุกเลยครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วครับ เนี่ยกระบอก ปลากระบอกตาโตสมนี่ ทะลุเลยครับผม แต้ม ไม้โอ้ไม้สวยครับผม ไม้สวยไม้สวย เอาพี่น้อง สำหรับดังกระติก กินยิงปลาเขาครับผม ถือว่า แม่นอยู่ปลาปลามันบ่ขึ้นหลายมื้อนี่ นี่ปลาร้อยมาสามสี่ตัวครับมันอยู่ไกลได้นี่ละ ได้แต้มนึงครับผมก็ถือว่า แต้มใหญ่ครับปลากระบอกครับผม ดังกระติกนี่ครับผม นี่แหละถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ คือว่าเพิ่งได้ของมามื้อนี้ก็เลยลองมายิงเบิ่งว่ามันสิแม่นคือเขายิงบ่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค เขาก็เฮ็ดมาดีของเขาคือกันครับผม ไม้ก็ชีไม้ก็ชีสวยเนี่ยครับผม เนี่ย ไม้งามครับผมไม้เนี่ย ปลาดาบปลากระบอกครับผม เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยด้วยครับผมนายหัวคนมักหาครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม